พาลูกชาย
พาลูกชายเนาะ
<laughs> พาลูกชายเนาะ
ไปเข้าอู่เพราะว่า
<laughs>
ไปหาหมอนะครับพี่น้องแล้วก็
ไปหาหมอ
อุ้ยช่างพง ดูฝั่งนู้นสิ
โอ้โห ใครมา
ก็เกิดนะฮะ
เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน
เอานี้ก่อน
เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ FC
จ้า
ก็ เอาไปหาหมอนะหมอบอกว่า
ไปหาหมอได้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ประมาณ2 วัน
น้องไอเดียน่ะเหรอ
ลูกชายคนโต
<laughs> ลูกชาย
รถ
ชายคนโต
คนโต
รถ
นี่ช่างผมก็มีมุกเนาะว่าลูกชายคนโตน้องปอนก็ไม่เข้าใจเนาะ
หนอ ก็
วันนี้น้องปอนไม่เข้าใจ
พาไปพบหมอเนาะ
ไม่วันนี้น้องปอนแบบ
แล้วก็ หลังจากนี้ก็
คนพ่อพงแต่เช้าเลยนะคะ
น่าจะอาศัยนะฮะรถของกัปตันดัมซิ่งนะฮะ
เออ
นี่นะคะ
นะคะ
ไปรับในช่วงเช้าๆนะฮะ
ครับผม
ช้อนแม่นะเนี่ย
ถ้าวันไหนกัปตันไม่ได้มา ผมก็จะเดินมา
วิ่ง วิ่งออกกำลังกาย
เอาอย่างนี้พี่กัปตันพรุ่งนี้ไม่ต้องไปรับ
เอาเหรอ
ให้เขาทำคลิปวิ่งมา
ให้เขาวิ่งเนาะ
โอ้
โอ้รถไฟมาเนาะ
ชาวบ้านเขาคงจะดูเนาะ
รถไฟมา
เนี่ยก็นั่งรถไฟฟ้ามาไง
บอลจะตีหายครับ
เขาก็วิ่งตามมาเป็นการออกกำลังกาย
มาแล้วนะฮะ ก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับก็เลยอ่ะ
โอ้นี่ถือกล้องลงมาเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
หัวหน้ามาแล้ว
นี่ไม่สนใจใคร
บอสมาในชุดสีแดง
หัวหน้ามาแล้ว
หัวหน้ามาแล้วเหรอ
เมียที่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุงพลมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
กินข้าวเลย
ค่ะ
ะ
มากินข้าว
ข้าวมา
เดี๋ยวเอาไม้มาแล้วนะ
นะ
เดี๋ยวนะลุงมาแล้วเดี๋ยวได้
เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อน
ลุงพลมากับ
ทำงานต่อ
เพิ่มพลังเพิ่ม
สร้างลุงพลแล้ว
โอ้ยหมูสามชั้นของโปรด
พลังนะคะ
เอา
กินตัวเองเหรอ
โอ้โห
กินตัวเอง
เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องมา
ไม่
แม่
เอา
ตรงนี้
เข้ม
งี้
ด้วยกัน
อยู่บ่
ที่บอกว่าเป็นสี่ชั้นแล้ว
กินข้าวด้วยกันนะฮะเดี๋ยวก็ไปทำงาน
ไม่เข้มหรอกเนาะ
สายแล้วเนาะ
โอ้โห มาถึงก็ตุ้มโฮมแล้วนะคะ
ฮะ
อันนี้เลยจังคุณมาฝากิ
อบอุ่นจร งๆเนาะ
นี่คุณทำอะไรกับบ้าน
อบอุ่นอบอุ่นมากๆเนาะ
โอ้โหกินตัวเอง
ตุ้มโฮมยามเช้านะคะมาถึงโอ้โห
โอ้ที่นี่กินตัวเองอ่ะ
มาถึงก็
เอาใหม่ที่ทำนี้เอาใหม่สิ
บอสสวัสดีค่ะ
มาถึงก็
บอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมูกินหมู
โอ้ หมูกินหมูเอาไปเพื่อน
เดี๋ยวไหน
เอากินสิแล้วกัปตันกินข้าวสิ
บอก
มา
มีอะไรกินมีอะไรกิน
ค่ะ กินข้าวกินข้าวนะคะ
ใครทำไม่ให้ทำ
โอ้ ยนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนาะ FC
ดีมากเลยเนาะ
ได้หมดเลย
ทานข้าวทานข้าว
ตุ้มโฮมอีกแล้วนะคะ ยามเช้านะคะ
ได้หมดเลย
ลุงก็มาถึงแล้วลุงมาถึง
มาถึงก็
พูดบ้างแม่
แล้ว อะไรก็บอกว่า
ไม่เป็นสี่ชั้นก็ไม่ได้แล้วเนาะ
อ้าวโห
มาถึงก็
ทำคลิปไม่ยอมพูดหรอก คลิปกล้องอยู่เนี่ย
มาถึงก็กินเลยนะคะเนาะ
นี่จะรู้เลยทำอะไรกันอยู่
ต้องเป็นหมู
มี
อ้าว
สี่ชั้น
แล้วเขาจะได้เผื่อช่องเขา
FC รู้นี่ไงกินข้าวอยู่
เฮ้ย
สายที่ไม่พูด
นี่ไง
นะคะกับข้าวโอ้โห
เออ
มีเยอะ
จาก
โอ้โ
แยะนะคะ
เมื่อวานพี่วัดพูดทั้ง
ห
หมูเจอหมูอีกแล
วันแล้วฮะพี่วัดพูดทั้ง้วัน
ว
เออน้องกระตัน
พูด
วันนี้ไม่พูดเลย
อ่ะนะคะตอนนี้ก็
เพิ่งมา
อะไร
อะไรโคโลเครโคลูคุลี่อะไรนะ
โอ้โหเห็นไหมคะมีแต่รอยยิ้มเนาะ
นี่พี่นาที
เป็นบรรยากาศที่ด
มา
นี่เจ้าเคยกินหรือเปล่า
ีนะคะอบอุ่นม
อันนี้เหรอ
เคยแล้วบ้านลุง
ากๆเลยเนาะ
FC ทานข้าวกัน
ฮะ
กินบ้านลุง
ไข่แกง
เราเนี่ย
อันนี้นะแกงใส่เห็ดขมเจ้าลองกินดู
ไม่
อ้าวนะ FC แกง
อร่อย
เหรอแม่อร่อยเหรอ
ใส่เห็ดขมอีก
ครับมา
กินดู
เดี๋ยวเราก็ไปกินข้าว
กินหอยแล้วลงคลิป ไว้เพียงใช่ครับ
พี่กัปตัน แก
ใบตะเนอคือใบตะเนอ
พี่น้องจะข้าวน้ำเดียวนะครับ
ข้าวน้ำเดียว
เอากินแต่ละข้าว
กินข้าวน้ำเดียว
อร่อยวะ
กินข้าวน้ำกันเนาะ
ไม่พี่น้อง เดียวไม่อร่อย
ใช่
อ๋อจังช้อนไม่มี
บางแม่บุญหินหมดแล้วมั้งน่ะ
เอาเลย
มากินมากินนี่มายืนถ่ายตรงนี้
เอากินเลยกินเลย เดี๋ยวกินทีหลังอิ่มก่อน
เหรอ
พี่เอา รถไปทำนะกี่วัน
เหรอไม่เห็นผมเลย
ข้าวอ่ะ
ทำไมจะไม่เห็นทุกคนเนาะ
9 วันเลยเหรอ
เขาตามแล้วเนาะ
นี่นะคะ แม่มาตอยแล้วก็น้องกัปตัน
โอเค
เดือนเนาะ
นะคะ แล้วก็น้องบอลนะคะบอสนาทีนะคะ
รอแป๊บเดียว
ช่างพงเนาะ
มันมีตัวดูด
โกโกไลยังไม่กินเนาะตอนนี้กำลังดูหิวคลิปอยู่
เข้าใจอยู่ 2 วัน ผมเอาไปคู่
อย่าเข้ายอมไปตรงนั้น
แล้วบอก
ไปแล้ว
มาไงอ่ะ
กัปตันไปรับ
อ๋อ
ขอข้าวสักนิดหนึ่งได้บ่
บอกวันเดียวเสร็จ
ได้
ใจเขาอยากเอาชั่วโมงเดียว
ใจเขาเนี่ยอยากว่าเอ้าชั่วโมงเดียวเสร็จ
ใจเย็นหัวหน้า
เจ้าของอู่นะ
ใจเย็น
เขาบอกว่า
ภาพบรรยากาศยามเช้าเนาะ
ภาพบรรยากาศนะ
ใจผมเนี่ยอยาก
เดี๋ยวเราก็จะทาน
คะยิ้มแย้มแจ่มใส
ทำชั่วโมงเดียวเสร็จ
ข้าวนะคะ
นะคะ นี่ค่ะตุ้มโฮมจำเช้าโอ้โห
มันจะเร็ว
ทานข้าวก่อนทำงาน
กับข้าวนะคะ
กินเลยกับน้ำ
ตำเจียว
เดี๋ยวกับน้ำ
อย่าจ้ำเยอะหลายเกี่ยวมันจะโบด
มันไม่หมด
ทำไม
จ้ำจนช้อนตกแหมกับตัน
มาแล้ว
เจออีกแล้ว
หมูเจอหมู
กินแต่หมูวันนี้
ก็เป็นเมนูที่อร่อยเนาะ อร่อยอร่อยนะคะ ประจำเนาะเราก็
พี่นาทีบอกว่าแจ่วยังรสชาติเดิม คนอะไรไม่รู้มักจ้ำแจ่ว
มีแก้วไม่เหลืออยู่แล้ว
โอ้หมูร้อนมากเลย
โอ้ มันก็เพิ่งสุกใหม่ๆ
ร้อนครับพี่ร้อน
โอเคทีนี
ลูกเราโน้มาไหม
้
โอ้ใหญ่จัง
โอ้
กินพี่นี้
หมูกินหมูเห็นไหม
โอ้โหคำใหญ่เลย
โอ้โห
หมูกินหมู
ลูกไม่ตัดแล้วลูกชอบกินคำใหญ่
พ่อ
ตอนนี้นะคะ เกือบจะ200 โลแล้วบ่หมูเจอหมู
ก็เลยมัน เวลากินน้ำมันขม
รู้รู้บอกอะไรนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ สนุกสนานนะคะหยอกหยอกนะคะ
ไม่ใช่เห็ดละงูกูลูกูลูนะ
หยอกหยอกนะคะ ลูกๆหลานๆเนาะ
แล้วบางทีเรียกอะไรเป็นไปทางนั้น
พ่อแม่ก็เป็นแม่แล้ว
ลูกคืออะไรวะ
กินก่อนแล้วมันมาอร่อยไหม
แม่ว่าอะไร
มัน ลองชิมดูช่างพง
มันวงกลมมันเป็นวงกลม
คือใส่ไปทั้งดอกเลยนะ
ปลูคืออะไร
คือปูลูปูลูคือเป็นดอกมาเลยอ่ะ ไม่ต้องตัด
มันขมที่ไหนล่ะ
สุดยอด
ไม่น่าล่ะนายโพธิไม่ยอมไปไหน
หลงเลยป่ะ
ข้าวเหนียวอร่อย
สุดยอดข้าวเหนียว
เหรอ โอ้
เก้า ข้าวเหนียวมาจากบ้านเจ้าไม่ใช่หรอ
เป็นบรรยากาศที่ดีๆเนาะค่ะเนาะ ตุ้มโฮมยามเช้าเนาะตอนนี้
นี่ข้าวเหนียวบ้านแม่เนี่ย
แล้วเกี่ยวอะไรกับนาย
ไม่ใช่ยามแลงนะคะตอนนี้ยามเช้าเนาะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับนายโพธิ
คนละเรื่องเลย
ลองดู กินหรือเปล่า
เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วอบอุ่น
เอากินจะลองดิ
เราเยอะกัน
อบอุ่นนะคะ เป็นครอบครัวใหญ่ใหญ่นะคะ
จะลองดิ
ตันกล้ากลัวแล้วทีนี้
ขนาดลุงยังไม่มานะลุงยังไม่มานะคะ
หมู
ถ้าลุงมาก็กินข้าวด้วยกันนี่แหละ
ก็อยู่ข้าวหมูไง เอาตอนใหญ่ๆ
อ๋อ
รู้แล้วสาเหตุที่นายโพธิไม่มากินข้าวอยู่ที่ครัวชุมชน
เพราะอะไร
ฝีมือแดงจังกึมในขั้นเทพ
โอ้โห
ฝีมือข้าวมาก่อน
ฝีมือนึ่งข้าวบ่
ข้าว
ฝีมือนึ่งข้าวหรือฝีมือทำกับข้าว
เอากินข้าว
อ๋อ
เป็นไงกัปตันเค็มหรือเปล่า
ยอดจริง
มาแล้วนะคะ
ห้ามกินอะไรร้อนอ๋อแกง
โอ้ครับ
แกงเห็ด
อร่อย
เราภาพบรรยากาศนะคะ
ดูครับผมกินพริกไทยไปแล้ว
อันนี้มาสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
ทานข้าวก่อนทำงานให้คุย
ค่ะแล้วก็มาเนาะ เพิ่มพลังก่อนนะคะเพิ่มพลังก่อนค่อยทำงานเนาะ
ขนาดพริกนะฮะ
ฮะ
พริกมันยังหวาน
ฮะ
น่าอ่ะ
น้ำตาลยังเปรี้ยวอ่ะ
อันนั้นฝีมือใครอ่ะเจ๊จังจุนบอก
ยิ้มแฉ่งเลย
พริกยังหวานมีที่ไหน พริกหวานไง
<laughs>
ถึงว่าพี่นายไม่กินข้าวนอกบ้านเลย
อ้าว
ต้อง
เหรอกัปตัน
รู้ยัง ว่าไปไหนกันมา ว่าไปไหน
ไปไหน
ตอนเย็นนะ
ที่ไหนอ่ะ
เห็นในมันก็รถได้รถเข้ามาเที่ยงมา
ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ในก็มานี่คนเดียวนั่นแหละคลิปนี้ก็ประมาณนี้
อ้า
เออ
ว
จบแล้ว
มาถึงก็จบคลิปเลยเนาะ
ในไปไหนหนูไม่รู้วินาทีนี้ก็ถามอะไรแปลกๆ
ไม่รู้ขับรถมาเนี่ยขับรถมา
หรือในจะ
เอ๊ะนายโพธิอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
นัดใครหรือเปล่า
หรือว่า
เออ
ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะภาพบรรยากาศนะคะยิ้มแย้ม
ในโพธินัดสาวไว้หรือเปล่า
เออ
แจ่มใสเราก็มีความสุขเนาะ
ถ้าเป็นแบบนั้นเราต้องไปเสริมสวย
แบบนี้ทุกวันเนาะก็มีนะคะ
ทำขนตาทำคิ้วทำปาก
กินข้าวนะคะ
ศัลยกรรมนะ
ชาวบ้านเฮาเรียกว่ากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมตูกเนาะ
น่าจะไม่มีแดด น่า
ก็มีความสุขค่ะ
จะไม่มีฝน
หนี
เจ้าหน้าแต่ว่าอยู่ใต้ต้นโพ
กินข้าวแล้วก็พากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะซอยลุง
มาเก็บล้อรถกลางถนน
รถใคร
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เขามารับชมเนาะเป็นกำลังแรงใจ
เห็นเขาลงคลิปอ่ะรอรถใครอ่ะ
รถใครก็ไม่รู้
ให้ ยูทูบเบอร์สายคุณลุงคุณป้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
มาแน่ครับมา
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ
เจอล้อปริศนากลางถนน
TP Coffee TP Skin นะคะ
ก็เลยต้องกลับมา เหรอ
ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
โชคดีนะนี่ไม่ได้กลับมาเมื่อวานนี้งั้นก็จะเป็นล้อฮันนี่เด้อไม่ได้กลับมา
0927947526 ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ